สวัสดีครับ พบกับรายการสปชครับ รายการที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตผ่านการเรียนรู้นอกตำราครับ วันนี้นะครับเด็กสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายต้องมากลายเป็นเด็กวัด พวกเขาจะต้องใช้ชีวิตต่างจากที่เคยใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ บททดสอบนี้จะสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ
น้องนนท์เด็กชายณัฐพงษ์เพียรผล พี่ชายคนโตของครอบครัว โตขึ้นอยากเป็นนักฟุตบอล แต่เห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ น้องนนท์ก็ติดแม่มากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อต้องไปอยู่วัดเพียงลำพัง เขาจะอยู่ได้หรือไม่
ก็ส่วนมากก็เล่นฟุตบอล ปั่นจักรยาน ออกไปข้างนอก ฟุตบอลก็เล่นหน้าบ้าน ข้อดีของเขาเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ เวลาอารมณ์เขาดีเขาจะใช้ง่าย พูดง่าย ค่อนข้างเป็นเด็กที่เก็บกดดื้อรั้นหน่อย คือต้องกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา พ่อแม่ต้องกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ก็ให้เขาแบบปรับอารมณ์ นิสัยใจคอจะได้เย็นขึ้น
น้องวินเนอร์ เด็กชายภูดิต เจษฎาธรรมสถิต ลูกชายที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูอย่างสุขสบาย ไม่เคยต้องทำอะไรด้วยตัวเอง มีความฝันว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับผม และการไปอยู่วัดในครั้งนี้ เขาจะทนความลำบากได้หรือเปล่านะ
น้องวินเนอร์ก็เป็นคนที่ สนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส นะครับก็ เขาชอบเล่นชอบอ่านหนังสือหรือไม่ก็ชวนผมเล่นเกมหมากล้อมอะไรเงี้ยหรือบางทีก็ชวนเล่นพวกกิจกรรมที่ออกกำลังกายเยอะๆนะข้อเสียแล้วก็ หนึ่งคือทานข้าวช้าชอบอมนะครับ
ใจร้อน
ใจร้อน
หุนหันพลันแล่น
ใช่
อืม
ขี้โมโห
อืม
ก็คุณพ่อก็ยังเป็นห่วงว่าเขาไม่เคยไปไหนคนเดียวโดยที่ไม่มีผู้ปกครองไป
วินเนอร์มามีนะมามีคิดว่าหนูยังไงทำได้อยู่แล้วลูกนะคะถ้าเหนื่อยเราก็ต้องสู้ใช่ไหมลูก
สู้ๆนะลูก
ดูสิมีวัวด้วยวัวสีดำ
มาดู เฮ้ยนก
ร้อนไหม
เหงื่อแตกไปหมดเลยเนี่ย
เหงื่อแตกไปหมดแล้วอ่ะ ร้อนจังเลยกว่าจะถึง
ใช่
เหนื่อย สวัสดีครับวงตา
โฮดาวงกา เฮ้ยไก่ขัน
โอ้โหไก่ขัน
เอาละครับและตอนนี้น้องๆของเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมาเป็นเด็กวัดในวันนี้นะครับมาสองคนมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อวินเนอร์ครับ
วินเนอร์นะครับนี่วินเนอร์อายุเท่าไหร่เนี่ย
8 ปีครับ
8 ขวบ
8 ขวบ
สูงเท่าไหร่วินเนอร์
สูง
อ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยๆโตนะ
129 เซนติเมตร
129จำแม่นด้วยชื่ออะไร
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์เหรอครับมาจากไหนเนี่ยโรงเรียนอะไรอ่ะ
วัดลาดกระบังครับ
อุ้ย
อ๋อเด็กวัดลาดกระบังวินเนอร์เข้าวัดป่ะ
เคยครับ
ใครพาไป
แม่พามาครับ
บ่อยไหม
ไม่บ่อย
เข้าไปทำอะไรในวัดวินเนอร์
เข้าไปทำบุญตักบาตร
อ๋อ
ไม่เคยเป็นเด็กวัดเลย
ไม่เคยไปเด็กวัดนนท์นะ
เคยเดินตามพระบิณฑบาต
เคยด้วยเหรอ
ครับไปกับพี่ตอนงานบวชน้าครับ
เหรอ อ๋อแล้วเคยแบบว่ามานอนค้างที่วัดเป็นเด็กวัดตื่นแต่เช้าตี 5แต่เคยนะ
เคยเดินตามพระอย่างเดียวไม่เคยค้างครับ
ไม่เคยค้าง
ครับ
แล้วเคยทำวัดเย็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยยังไม่รู้ด้วยใช่ไหมเป็นไง
ครับ
รู้ไหมโอเคเนอะเคยไหมครับ
ไม่เคยครับ
คิดว่าชีวิตเด็กวัดมันเป็นไง
ต้องเหนื่อย
จริงๆแล้วเนี่ยมันหนักมากเลยแล้วมันก็ไม่สบายเหมือนอยู่บ้านด้วยไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
มันไหวไหมวินเนอร์ไหวไหม
ไหวครับไหว
ลองดูไหม ลองสู้ดูไหม
ลองดูครับ
ระวังครับ
โอเคพร้อมนะทั้งคู่พร้อมนะ
ครับ
ไปเป็นเด็กวัดกันไปหาหลวงพ่อกันไป
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มเรียนรู้งานที่วัด น้องๆก็ต้องไปฝากตัวกับท่านเจ้าอาวาสกันก่อนนะครับ
ไปหาหลวงพ่อกัน ไปเลยเดี๋ยวเข้าไปหาเลย
คุกเข่าลงลูกพร้อมกัน เอามาทำไมกันลูกเนี่ย ตอบรู้มาทำไมฝาก
มาฝากตัว เป็นลูกศิษย์วัดครับ
ดีดีลูกจับพร้อมกันลูกจับพร้อมกัน ว่านะว่าตามนะ ว่ากายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้อโหสิกรรมสาธุ เอากราบลงกราบสวยๆ3 ครั้งครับเบญจางก็ประดิษฐ์ลูกนานนาน จ้า3 ครั้งลูก ใช้นั่งพระเพียบนั่งพระเพียบลูก ต่อจากนี้ไป เราทั้งสอง คนได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์วัดเพื่อจะได้ ปฏิบัติหน้าที่รู้หน้าที่ จะได้ทำหน้าที่ของความเป็นศิษย์วัดให้เป็นไปด้วยดี นะจะได้ดีเอาพานมา มอบให้หลวงพ่อแสดงยอมตัวมอบตัวเป็นศิษย์พานก็มีเทียนแพแสดงถึงความเคารพการยอมรับซึ่งกันและกันนะ
<laughs> เมื่อน้องๆทั้งสองนะครับได้ฝากตัวเป็นเด็กวัดและได้ทราบกฎระเบียบของการอยู่ที่วัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาจะไปทำอะไรต่อพบกับอุปสรรคอะไรบ้างไปชมกันครับ
หน้าที่ของลูกศิษย์วัดนะเอาก็ฝาดวิหารลานเจดีย์ อ้าวฝาดเก็บรวมให้หมดเลยนะให้วัดสะอาด
ครับ
หลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสทำพิธีรับน้องๆเป็นลูกศิษย์แล้ว เด็กวัดทั้งสองก็ได้รับมอบหมายทำงานทันทีเลยล่ะครับ ถ้าน้องๆตั้งใจทำงานและเชื่อฟังเจ้าอาวาสแล้วล่ะก็ น้องๆก็จะได้สิ่งดีๆติดตัวกลับไปอย่างแน่นอนครับผม
กวาดลานวัดแล้วก็เอาขยะ ที่กวาดไปทิ้งฮะ
โอ้โห ใส่ขยะจนล้นถังขนาดนี้แล้วน้องๆจะเข็นกันอย่างไรล่ะเนี่ย
เต็มถังแล้วล่ะครับ
วินเนอร์ขยันแล้วก็ ทำอะไรที่ <coughs> ถูกๆแล้วก็ชอบ เข็นรถเอาขยะไปทิ้ง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โอ้ <laughs>
งานเข้า
งานเข้า
โอ้
เฮ้ย
ดีก็
อีกแล้ว พยายามเขียนไปก่อน ย่อ
ผมคิดว่าวินเนอร์ฉลาดอะ
ก็ช่วยครับช่วยเข็นรถ ช่วยกวาด เทเลย อ้าว
ผมคิดว่าผมมีแรงเยอะกว่า
เรียบร้อย
โอ้ตำ
ฮ่าฮ่าฮ่ายังติดอยู่
กว่าน้องๆทั้งสองจะเข็นขยะมาทิ้งได้ก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยล่ะครับ
โอ้ขอบคุณมากแน่น
กวาดลานวัดกันใหญ่เลยแข็งขันน่าดู ไปถามกันหน่อยดิฮะรู้สึกยังไงบ้าง นี่กวาดกันนานยังเนี่ย
มาแล้วครับ
มีเนนมาช่วยด้วย เนนช่วยทำอะไรด้วยครับ
กวาดลานวัด
ช่วยกันกวาดลานวัด แล้วนี่ขนขยะไปทิ้งกี่รอบแล้วครับ
สองสาม
รอบแล้วครับ
นี่เจออะไรกันบ้างวะเนี่ยตั้งแต่มากวาดลานวัดขนขยะไปทิ้งเนี่ย
เจอขยะตกครับขยะมันตก
ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ขยะตอนเข็นอยู่ มันหล่นลงมาทั้งตะกร้าเลยพอหยิบขึ้นไปแล้วมันก็หล่นลงมาใหม่อีก
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็เก็บขึ้นมา เก็บเอาตะเทออกมาให้หมดเลยแล้วก็เอาตะกร้าขึ้นมาแล้วก็ค่อยเก็บทีหลัง
วินเนอร์กับนนท์แบ่งงานกันทำยังไงครับเนี่ย
ให้หนูเป็นคนเข็นขยะเข็นรถขยะ
เก็บขยะ
แล้วก็คนนี้เก็บขยะที่ร่วงนนท์เก็บขยะ
แล้วแบ่งงานกันทำนี่มันดียังไงอ่ะ
ทำให้มันเสร็จเร็วขึ้น
โอเค ดีมากครับทั้งสองคนตั้งใจทำงานและแบ่งงานกันทำดีๆนะ
ครับ
โอเคไปสู้เขา
สุสาน ไปดีกว่า
สุสาน
มาดูกันนะครับว่าเมื่อน้องๆของเราต้องเข้าไปเก็บขยะในสุสานแล้วเฮ้ยพวกเขาจะรู้สึกอย่างไร
มันน่ากลัวตรงสุสานตรงเนี้ย กลัวมีผีค่ะ
เห็นสุสานแล้วก็เมนเผาศพ ขอโทษครับทำความสะอาดครับ ผมก็อยู่เฉยๆผมก็ กล้าๆกลัวๆ
หรือยังไงก็ไม่รู้
เน่นห้องฝึกสวดมนต์อยู่ไหนอะ
ห้องนู่น ห้องหนึ่ง ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จแล้วก็ไม่ดื่มสุรายาเสพติดเสพยาเสพติด
เน้นศีล10 ข้อปฏิบัติได้เปล่า
ได้
เน้นยุงมากัดนะเน้นตบยุงเปล่า
บางทีก็ปัดบางทีก็ตบครับ
เน้นก็แบบนี้ไม่อาบัติเหรอ
ไม่อาบัติครับถ้าอาบัติ ก็ต้องเป็นพระครับ
ถ้าเป็นเณรก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้องทำงานหนักมากเลยเขาต้องกวาดวัดถูกุฏิ แล้วก็ต้องทำวัดด้วย
หลังจากที่พระทำวัดเย็นเสร็จแล้ว เด็กวัดก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันทำความสะอาด และปิดประตูโบสถ์ครับ หลังจากผ่านไปแล้วครึ่งวัน เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง
ต้องอดทนนะครับ อดทนไปก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หิวแล้ว
เมื่อถึงเวลานอนบรรดาเณรก็นำที่นอนมาให้เด็กวัดทั้งสองนะครับ คืนนี้พวกเขาจะต้องนอนหน้ากุฏินี่แหละครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
แล้วไม่มีหมอนอ่ะ
ไปชมพร้อมๆกันเลย
ไม่มีผ้าห่มมาหนาวแน่เลย แล้วไม่มีหมอนอ่ะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เก็บที่นอนเก็บที่นอนเร็วๆ
ตื่นเช้าแล้วโอ้โหตี
บิณฑบาต
4
ตื่นเอง
นะ
หรือเปล่า
ตื่นเองหรือเปล่าหรือพี่เขาปลุก
ไม่รู้
อ๋อเนมาปลุก
ครับและในเช้าวันนี้นะครับน้องๆก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับเพื่อมาทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของเด็กวัดนะครับนั่นก็คือการเดินตามพระไปบิณฑบาตเพื่อช่วยพระท่านถือของนะครับระหว่างทางจะเป็นอย่างไรบ้างพบอุปสรรคอะไรบ้างไปติดตามชมครับ
ทำไมคืนนอนเป็นไงบ้างคะ
ยุงกัดเต็มเลย
ร้อนครับ
แล้วหนู ผิดศีลฆ่าสัตว์ปะคะ
ไม่
ผมก็ปัดมันออกครับ
คืนดึกดึกน่ากลัวเปล่า
ไม่
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
แล้วรู้ไหมต้องไปทำอะไร
ต้องไป ตักบาตร
ไปบิณฑบาตกับพระครับ ประมาณ5 กิโลครับ
เดินตามหลังนั่นก่อน
หน้าที่ของเด็กวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือการช่วยพระถือของตอนออกบิณฑบาตนั่นเองแหละครับแล้วเด็กวัดมือใหม่อย่างพวกเขาจะพบกับเหตุการณ์ใดบ้างระหว่างทางไปตามชมกันเลยครับ
ใส่ยาก
อากาศมันสดชื่นแล้วก็เย็นนะ ชอบอะ
ถวายทั้งขนมเป็นขนมไทยแล้วก็ พวกข้าวกับข้าว
เก็บถุงแกงแล้วก็เก็บอาหารที่ใส่ถุงใส่ยามครับ
เคยใส่บาตรแต่ไม่เคยมารับของหนักๆอย่างนี้
โอ้โห บานาน่า
โอ้ล้นแล้วนี่
รู้สึก หนักไปนิดหนึ่ง
มันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะไม่ต้องแกล้งเธอลากหรอกมันหนัก ก็ไหวฮะแต่ว่าตอนนี้มันหนักมาก 4-5 โล ขี่วัวเตะ
ผมได้เยอะคุณผมยังไม่บ่นอะไรเลย ดู
เราเยอะกว่าจริง
ล้น ล้น ล้น
เราว่าล้นแล้วนะ
ไม่ถึง มีแค่นี้โถ มาลองถือของ นะว้าว
ทั้งสองคนนี่ก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีพยายามฝึกฝนแล้วก็พยายามฝึกตัวเองให้เป็นลูกศิษย์วัดที่ดีแล้วก็ทำหน้าที่ของความเป็นศิษย์วัด การปฏิบัติดูแลพระ การเก็บฝาดทำความสะอาด ทั่วพร้อมบริเวณวัดก็ถือว่า เป็นบุญอย่างหนึ่งที่เด็กทั้งสองคนนี้ได้ตั้งใจมาฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็ขยันด้วยแล้วก็รู้จักเวลาแล้วก็พยายามศึกษาเรียนรู้ พอไม่เข้าใจอะไรก็พยายามถามพระบ้างหลวงพ่อมันก็แนะนำเขาก็ปฏิบัติตนได้ดีก็น่ายกย่องเขานะเขาก็ตั้งใจดี
หลังจากพระฉันเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่น้องๆของเราจะได้กินข้าวก้นบาตรกันแล้วล่ะครับ
ใส่นิดด้วยเหรอแน่น
อือหือ
แน่น ใส่แกงใส่เนี่ยเหรอ
ใส่รวมกันให้หมดเลย ข้าวเต็มเลย
การที่น้องๆนะครับต้องมาใช้ชีวิต 2 วัน 1 คืนที่วัดแห่งนี้นะครับกับภารกิจต่างๆ ที่น้องๆไม่คุ้นเคยนะครับแต่พวกเขาก็สนุกกับมันแล้วก็รู้จักที่จะอดทนเพื่อที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะครับ ถ้าพวกเขาเรียนรู้ที่จะนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็จะฝึกให้เขาเป็นคนนิสัยมีระเบียบวินัยและรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองครับ ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ จะถามว่าสองคนนี้เป็นไงบ้างครับช่วงที่มา ฝึกเป็นเด็กวัดที่นี่ครับ
สิ่งที่จะต้องปรับปรุง ถ้าดูเท่าที่มาอยู่ ทำหน้าที่ของความเป็นศิษย์วัดนะ
ครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็ดู ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเพียงแต่ว่า เกี่ยวกับเรื่อง กิริยามารยาทบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่รู้
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติอย่างเช่น เวลาพระพูดพระถามก็ต้องพนมมือเป็นต้นเนี่ย
อันนี้ยังไม่เคยชินนี่ไงที่ยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
ไม่เคยชิน ยังไม่เคยชิน
ยังไม่เคยชินอ่ะ
เอ้ย ไม่ชินเอาไว้ชินดิลูก
ใช่ แต่พอออกไปแล้วทีนี้จะเอาไปใช้ได้แต่เวลาพูดกับครูบาอาจารย์ก็ต้อง นะยืนให้เรียบร้อยใช่ไหมไม่ใช่ว่ายืนไปตายไปเล่นไปก็ถือว่าไม่เรียบร้อย ถือว่าต้องปรับปรุงนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องกิริยา
ครับ
ต้องนิ่งนะต้องนิ่งหน่อย
ถ้ายังไงสุดท้ายก็อยากให้ คุณพ่อช่วยให้ศีลให้พรเด็กๆทั้งสองคนไว้หน่อยครับ
ก็ หลวงพ่อนะในนามหลวงพ่อที่วัดนี้ วัดมาบปะเขาแห่งนี้ ก็อำนวยอวยพรให้เราทั้งสองเนี่ย ไหนๆก็จะลากลับแล้วก็ให้กลับด้วยความปลอดภัย แล้วก็ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาให้ชีวิตเราเนี่ย ดำเนินไปด้วยความราบรื่นปลอดภัยพ้นภัยแล้วก็มีโชคดีตลอดชีวิต แล้วก็คิดอะไรทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจนะ
ครับ
สาธุลูก
สาธุ
ใช้ได้
เป็นไงกันบ้างเด็กๆจบภารกิจแล้วสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับ
ดีมากนะครับทั้งคู่ถือว่าปฏิบัติภารกิจนี้สำเร็จนะครับเพราะว่า ทั้งสองคนเข้าใจและคิดได้ว่าสิ่งที่เรามาเนี่ยเพื่อฝึกความอดทนฝึกให้เราเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิต ใช่ไหมต่อไปก็ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านใช่ไหมครับดูแลคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะครับ งั้นพี่ขอมอบเหรียญ เข็มทิศนี้ให้นะครับนี่เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเราปฏิบัติภารกิจทั้งหมดสำเร็จลุล่วงดีๆนะครับมา ชื่นชมกันไปแล้วปรบมือด้วยเก่งมาก เมื่อคุณพ่อคุณแม่ได้เห็นลูกๆของเขานะครับต้องทำงานหนักแถมยังต้องตื่นเช้าอีกแต่ลูกๆของพวกเขาก็สามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างไปติดตามชมเลยครับ
เอามาวันแรกตื่นเช้าเลยค่ะ ก็มาช่วยแม่ดูน้องก็ดีขึ้นวันแรกไม่ต้องบอกเลยก็ทำ ชอบอ่ะถ้าให้ไปอีกไปไหมไปค่ะก็ดีนะคะให้เด็กไปศึกษาประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง เพราะว่าเขาจะได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช่ภูมิใจเข้าไปด้วยตัวเองได้
เราว่าเหนื่อยมากแต่ก็สนุกค่ะ ก็คือถามเขาว่าเป็นยังไงรู้แบบว่ารู้ซึ้งถึงคุณค่าของการได้ทานได้กินข้าวได้ทานอาหารหรือยังอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามามีรู้ซึ้งแล้วอะไรเงี้ยเขาบอก
โอเคครับผมว่ายังน้อยไป <laughs> น่าให้น้องเจอเขาแบบทำงานที่หลากหลายมากกว่านี้ ก็ภูมิใจครับเขาสามารถไปคนเดียวได้เข้ากับผู้อื่นได้และสามารถทำภารกิจต่างๆที่มอบหมายให้ได้นี่ก็ภูมิใจแล้วครับ
ครับและนั่นก็เป็นความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทั้งสองนะครับหลังจากที่ได้เห็นว่ากฎระเบียบและอุปสรรคที่ได้พบระหว่างที่อยู่วัดนั้นได้สร้างระเบียบวินัยให้กับชีวิตของพวกเขามากขึ้น และกลับมาพบกับรายการสปช.ครับรายการที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตผ่านการเรียนรู้นอกตำราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น้องๆทั้งบ้านที่อยากมาร่วมเปิดประสบการณ์ชีวิตนอกตำรา สามารถส่งประวัติ รูปถ่าย และเขียนว่าสปช.ในความคิดของน้องๆเนี่ยคืออะไร แล้วส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
แล้วทำไมต้องใช้มีดโกนล่ะครับ
ก็ต้องใช้มีดโกนเพราะว่า มีดอย่างอื่นมันไม่สะดวกต้องใช้มีดโกน